คุณผู้ชมครับเรากลับมาอีกเหตุการณ์หนึ่งก็แล้วกันอันนี้ที่บุรีรัมย์ นี่ก็เยาวชนอายุแค่ประมาณสิบสี่เองเห็นบอกขโมยปืนพ่อนะฮะไปไล่ยิงคนอื่นเขา
ค่ะ
ดูจุดเกิดเหตุก่อนก็แล้วกันเนี่ยนะฮะที่หนองกี่จังหวัดบุรีรัมย์ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจคุณผู้ชมฮะเขาได้รับแจ้งว่ามีคนได้รับบาดเจ็บตรงสวนสาธารณะบริเวณหาดปราสาททองเนี่ยนะฮะโดยเบื้องต้นสามคนยังดีกระสุนน่าจะไม่เข้าลึกใช่ไหม
ค่ะ
โดนกระสุนขนาดจุดสองสองเป็นการกราดยิงในงานเทศกาลกินไก่ของหนองกี่กระสุนเนี่ยคุณผู้ชมฮะถูกเด็กอายุ สิบหก สิบเจ็ด ในในกอในขอในคอแล้วกันเนี่ยนะฮะสามคนแต่ว่าก็ไม่ได้สาหัสเนี่ยนะฮะโดยเบื้องต้น เห็นบอกว่าหลังจากเกิดเรื่องคุณผู้ชมฮะทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเองเนี่ยเขาไปควบคุมตัวทางด้านของเยาวชนที่ก่อเหตุได้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ที่มีการกราดยิง
รวบได้แล้ว
ไหนลองตัดภาพไปดูหน่อยสิฮะตอนที่คุมตัวแล้ววันนี้เองเนี่ยหลังจากเกิดเรื่องการกราดยิงเกิดขึ้น
ค่ะ
คุณผู้ชมดูตรงนี้แล้วกันเมื่อกี้ใช้กขอคอเดี๋ยวจะไม่รู้อีกว่ายังไง มันจะมีข้อมูลทั้งหมดเลยเพราะล่าสุดเนี่ยกขอคอก็อย่างที่บอกภูมินใช่ไหมคือฝั่งคนเจ็บ
คนเจ็บค่ะ
มีวีรพันธ์มีอัศดาวุฒิส่วนคนก่อเหตุก็แก๊งสิบห้า สิบหก สิบเจ็ดเหมือนกันมันจะมีวงจรปิดลองเปิดคู่กันขึ้นมาหน่อยงานกินไก่สุดท้ายเสียเลือด วงจรปิดเห็นอะไรเม
วงจรปิดจะเห็นมอเตอร์ไซค์ของฝั่งผู้ก่อเหตุเนี่ยมาเป็นยี่สิบคันเลยนะคะซึ่งจริงๆเนี่ยคือจะมีเสียงแบบเบิ้ลเครื่องอยู่ด้วยเนี่ยนะคะ
การตะโกนด่ากันเนี่ยนะครับ
ค่ะ
นี่ กลุ่มผู้ก่อเหตุมา ยี่สิบ คันครับคุณผู้ชมฮะส่วนทางฝั่งของ กลุ่มคนก่อเหตุเนี่ย
ฝั่งคนเจ็บเนี่ยเราจะไม่เห็นจะเห็นว่าเขาวนไปวนมาแล้วเบิ้ลเครื่องอยู่ตรงนี้แล้วเมื่อกี้เนี่ยจะเห็นรถกระบะสีฟ้าคันหนึ่งซึ่งรถกระบะสีฟ้าคันนี้ก็เป็นคันที่หนึ่งในคนก่อเหตุก็คือนายเจษฎาพรเนี่ยที่ไปขโมยปืนพ่อมาเนี่ยคนนี้เป็นคนเป็นคนไปขโมยปืนพ่อขโมยรถปิกอัพของพ่อมาด้วยแล้วก็ให้เพื่อนเนี่ยขึ้นหลังรถแล้วหลังจากนั้นก็ไปก่อเหตุโดยคนยิงเนี่ยไม่ใช่เจษฎาพรนะให้เพื่อนเนี่ยคนยิงก็คือศิรสิทธิ์อายุสิบเจ็ดปีเป็นคนยิงใช่ค่ะ
อ๋อเหรอ อ๋อเหรอ แสดงว่าเอารถพ่อออกมาซิ่งเอาปืนเพื่อเอาปืนพ่อส่งให้เพื่อน
เอาปืนพ่อมาด้วย ค่ะ
แล้วหลังจากนั้นเพื่อนก็เลยยิงอริ
อืม
ล่าสุดคุณผู้ชมครับวันนี้ เราได้เจอกับทางด้านของผู้ที่เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ครั้งนี้ใช่ไหม
ค่ะ
เห็นบอกว่าวันนี้ เราได้ไปสอบถามทางด้านคุณยุ้ยคุณยุ้ยเนี่ยเป็นฝั่งของคนก่อเหตุเป็นแม่นะฮะ
ค่ะ
คุณยุ้ยก็เล่าให้ฟังเหมือนกันเนี่ยนะครับบอกว่าตัวเองเนี่ยบ้านขายปืนฮะ
อืม
แล้วที่อ๋อบ้านเป็นร้านขายของซื้อปืนมาไว้ป้องกันตัวคุณยุ้ยบอกว่าจะเก็บปืนซ่อนไว้ในตู้อย่างมิดชิดไม่คิดว่าลูกชายจะขโมยเอาไปให้
แล้วไปรู้แล้วได้ถามน้องไหมว่า
แต่ว่าเหมือนเขาเอารถกับเอาปืน
เพื่อนยิงอริ ฟังเสียงคุณยุ้ยหน่อยฮะ
แล้วไม่ได้เป็นเพื่อนกันไม่รู้จักกันแต่ว่าเขาไปตามเพื่อนเป็นห่วงเพื่อน
แล้วไปรู้แล้วได้ถามน้องไหมว่าไปยิงเขาทำไม
เขาเขาไม่ได้เป็นคนยิงแต่ว่าเหมือนเขาเอารถกับอาวุธปืนเนี่ยไปแล้วเพื่อนเป็นคนเหมือนว่าเขาเป็นคู่อริกันเพื่อนเขาก็ไปยิงกันตัวเองก็รออยู่ที่รถอย่างเงี้ยค่ะ
อืม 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 อ๋อคือเพื่อน
พอเพื่อนยิงเสร็จก็เอาปืนมาคืนอ๋อปกติก็อยู่ในบ้านค่ะอยู่ในห้องใน ตู้ตู้เสื้อผ้า
ครูเก็บเก็บ
ย้อนกลับไปยังจุดเกิดเหตุนะฮะงานกินไก่ที่มีเรื่องตายเกิดขึ้นเนี่ยนะฮะ วันนี้ทีมข่าวของเราไปคุยกับคุณจุ๋มเป็นชาวบ้านที่อยู่ใกล้เคียงกับจุดเกิดเหตุคุณจุ๋มว่าไงบ้าง
คุณจุ๋มเนี่ยบอกว่าจริงๆเนี่ยทางด้านของชุมชนเนี่ยไม่ค่อยจะมีใครรู้จักบ้านของผู้ก่อเหตุนะแล้วก็ยังไม่รู้ด้วยมีการยิงปืนในพื้นที่แต่คุณจุ๋มเนี่ยรู้จักกับคนที่เป็นคนยิงก็คือศิรสิทธิ์อายุสิบเจ็ดปีจุ๋มบอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยศิรสิทธิ์เป็นเด็กดีนะอันนิสัยดีด้วยอยู่ในชุมชนก็ไม่มีเรื่องมีราวกับใครแล้วก็เห็นนายศิรสิทธิ์เป็นคนขยันรับจ้างทำงานต่างๆนาดาก็ถือว่าเป็นเด็กน่าสงสารคนหนึ่งนะคะอยู่บ้านเพียงลำพังตายายย้ายไปอยู่ไร่อยู่นาแม่ก็อยู่ต่างจังหวัดค่ะทุกวันก็จะเห็นแค่เพื่อนมาคอยรับคอยส่งนะคะก็ไม่รู้ว่าหลังจากที่นายศิรสิทธิ์ออกไปเที่ยวกับเพื่อนมีพฤติกรรมอย่างไรตกใจเหมือนกันว่าศิรสิทธิ์เป็นคนยิงค่ะมีเสียงคุณจุ๋มค่ะ
ก็มันก็เป็นเด็กน้อยอันนี่อยู่อัธยาศัยดีอยู่ใส่ง่ายอยู่ มันก็บ่ได้เป็นอันเด็กก้าวร้าวนะแต่ว่าแต่ว่าออกนอกบ้านเขาก็บ่รู้เนาะไอ้ในชุมชนก็เป็นเด็กดีว่าใส่ง่าย ละงานรับจ้างหยังมันก็รับจ้างนะ
อยู่ที่นี่อยู่กับใครจ้ะแม่เด็กคนนั้นอะ
อันแต่ก่อนตายายก็อยู่นี่แหละบัดตายายไปเฮ็ดนาอยู่ทงนาก็อยู่นี่ผู้เดียวแม่เขาก็ไปเฮ็ดงานกรุงเทพ
เคยมีเรื่องมีราวไหมคะจากที่ว่าอยู่ในชุมชนเนี้ย
บ่นะบ่เคยได้ยินข่าวนี่แหละเพิ่งจะมาได้ยินมือก็ตกใจอยู่ว่าว่า ว่าเด็กน้อยในคุ้มเนาะก็ว่าเบิ่งแล้วว่ามันมีทุตาผู้ใดเป็น เด็กขนาดนั้นนะก็เลย
แล้วแม่นึกไหมว่าเด็กที่เราเห็นว่าเป็นเด็กดีอะไรเงี้ยจะไปก่อเหตุยิงไปทำร้าย
เออก็คิดคือกัน
อ่ะคุณผู้ชมครับประมาณนี้จบฮะเรื่องนี้พอละก็คือเรื่องวัยรุ่นเนี่ยนะฮะวัยกำลังวัยกำลังคึกเลย
ค่ะ
คนหนึ่งก็คือล่วงอีกคนหนึ่งก็เตรียมเข้าสถานพินิจ